Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง jshow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม NIKKE Goddess of Victory นะครับผม โปรโมทแบบทีเผลอไปก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมนิกเกะอยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ Lucky Coin นะครับผม ซึ่งร้านนี้นะครับ ฉันต้องขอบอกก่อนเลยว่า สะดวกรวดเร็วปลอดภัย บริการดี เติมร้านนี้ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน 100% เลยนะครับ แพ็คแต่ละแพ็คราคาก็ตามหน้าจอนี้เลยนะ ลิงก์ร้าน Lucky Coin อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกมนิกเกะอย่าลืมนึกถึงร้าน Lucky Coin นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะพาพวกนายมาดู tierlist ทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ซึ่ง tierlist นี้นะครับหลายคนได้เคยใช้งานตัวละครพวกนี้กันมาบ้างแล้วนะ แล้วเขาก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า tierlist ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ใช้งานได้จริง ๆ เหมือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า tier SS กับ tier S เนี่ยมันมีตัวอะไรกันบ้าง แล้วแต่ละตัวเนี่ย skill มันเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นสกาเลตนะครับธาตุไฟฟ้าปืนไรเฟิล type 3สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้นะครับ แล้วพลังโจมตีของนางเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยกันเลยนะครับ และจะคงอยู่เป็นเวลา 5 วินาทีด้วย และเมื่อเลือดต่ำกว่า 60% นะครับ จะสร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะ ส่วน skill burst นั้นนะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า 50%ก็จะเพิ่มอัตรา critical เข้าไปอีก 10 วินาที และโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ โดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 849%เลยนะครับ เรียกได้ว่ายังคงเป็นตัว damage ที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ ใครที่มีอยู่ปั้นใช้งานได้ยาวๆได้เลยนะครับ ตัวที่ 2 ครับ ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยให้เป็น tier SS เลยนะ กับราพันเซลธาตุเหล็กปืน rocket launcher type 1ข้อดีของราพันเซลนะครับ สามารถฮิวเลือด เพิ่มเลือด แล้วก็ฟื้นคืนชีพได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสาย support ที่โหดมากๆเลยทีเดียวนะ และยิ่งไปกว่านั้นครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า 30%เนี่ยศัตรูทุกตัวจะติด stun เป็นระยะเวลา 1 วินาทีด้วยนะครับ ใครที่มีอยู่ก็ลองปั้นใช้งานดูก็แล้วกันเนาะ ตัวที่ 3 ยุนฮาธาตุไฟปืนไรเฟิล type 3เพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองได้ เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราได้ด้วยนะครับ และยังแชร์ damage ให้กับทีมเราได้อีกนะ เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ skill burst สามารถโจมตีศัตรูทั้งหมดได้อีกนะ ตัวที่ 4 ลิเตอร์ ตัวนี้ก็ยังคงความโหดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น tier ของฝรั่ง tier ญี่ปุ่นนะครับ ยังอยู่ใน rank SS เหมือนเดิมเลยนะธาตุเหล็กปืน SMG type 1ลด skill cooldown burst ให้กับทีมเราได้ ทีมเราเนี่ยจะได้ออก skill ไวขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อใช้งาน skill burst ไปแล้วนะครับ จะเพิ่มความจุกระสุน ความเสียหาย critical และเพิ่มพลังโจมตีได้อีกนะครับฮิวเลือดให้กับฝั่งเราได้อีกด้วย และ skill burst ครับ cooldown แค่ 20 วินาทีเท่านั้น เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับ 66%เป็นระยะเวลา 5 วินาที สรุปสั้นๆครับ ตัวนี้ใครมีอยู่ปั้นได้ยาวๆฮะ โหดจัด ตัวที่ 5 กิโยตินธาตุไฟฟ้า ปืน minigun type 3 ตัวนี้จะเก่งก็ต่อเมื่อเลือดของตัวเองลดลงไปนั่นเองนะฮะ เพิ่มอัตรา critical damage critical ส่วน skill burst นะครับจะโจมตีศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด สร้างความเสียหายอยู่ที่ 1,237% เลยนะครับ ถือว่าแรงจัดเลยนะ และเมื่อเลือดต่ำกว่า 50%นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีกให้กับศัตรูตัวเดิมนะ โดยสร้าง damage อยู่ที่ 1,237% อีกเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น skill burst ที่แรงจัดเลยนะ น่าใช้มากๆ ตัวที่ 6 โปลิธาตุน้ำปืนลูกซอง type 3 เพิ่มพลังโจมตี และเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเราได้นะครับ แถม skill burst นะครับ จะสร้าง barrier ให้กับทีมเราทั้งหมดได้อีกด้วย พร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราขึ้นไปอีกนะครับ 44.55%เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ ตัวที่ 7 Private ธาตุน้ำปืนไรเฟิล type 3 ตัวนี้ก็เป็นตัวแจกในกิจกรรมนะฮะ เมื่อเข้าสู่ full burst นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี ความเร็วในการบรรจุกระสุนให้กับทีมเราได้นะครับ ส่วน skill burst นะครับ จะโจมตีศัตรูทั้งหมด และทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ด้วยนะครับ เป็นระยะเวลา 3 วินาที และถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูตัวที่ติด stun อยู่นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีก 1,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวที่ 8 เอมม่าธาตุไฟ ปืน minigun type 1 เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีตัวนี้อยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ใช้งาน ใครที่ขาด heal สามารถนำมาลงทีมได้เลยนะครับ ทุก skill ของนางเนี่ยจะเป็นการ heal ล้วนๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นมหาเทพ heal อีกตัวหนึ่งเลยนะ ทีนี้เรามาดูใน rank S กันมั่งดีกว่านะครับ ตัวแรกก็จะเป็นโนอาธาตุลม ปืน rocket launcher type 2ทำให้ทีมเราเนี่ยลดความเสียหายได้นะครับ หรือได้รับ damage น้อยลงนั่นเอง และลดพลังโจมตีศัตรูได้ด้วยนะครับ ส่วน skill burst นะครับจะยั่วยุศัตรูทั้งหมดเลยนะเป็นระยะเวลา 10 วินาที และทำให้ทีมเราทั้งหมดนะครับเป็นอมตะนาน 3 วินาทีนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นฮารานนะครับธาตุไฟฟ้าปืนไรเฟิล type 3ตัวนี้ขอเรียกว่าเป็นตัวไวรัสกันละกันนะครับ เพราะว่าการโจมตีของนางนั้นเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดไวรัส แล้วถ้าศัตรูติดไวรัสตายศัตรูตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับโดนไวรัสเข้าไปอีกนะ และสร้าง damage แบบต่อเนื่องนะครับ แถมกระสุนของนางเนี่ยเป็นเจาะเกราะด้วยนะครับ และเมื่อสังหารศัตรูได้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้ และเก็บ stack ได้สูงสุด 15 ครั้งด้วยกัน ส่วน skill burst นะครับจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 99%ส่วนตัวนะครับสำหรับฮารานเนี่ยน่าใช้พอๆกับสกาเลตเลยนะครับ ตัวที่ 3 อิซาเบลธาตุไฟฟ้าปืนลูกซอง type 3 เมื่อใช้ skill burst นะครับจะเพิ่มอัตรา critical damage critical และพลังโจมตีให้กับตัวเองได้นะฮะและทุกๆ 15 วินาทีนั้นนะครับจะโจมตีศัตรู 5 ตัวที่มีพลังป้องกันสูงที่สุด โดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 170%ส่วน skill burst นะครับจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 149%และจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถทำให้ทีมเราทั้งหมดนะครับลด skill full burst ลง 5 วินาที ตัวที่4 Snow White ธาตุเหล็กปืนไรเฟิล Type 3เมื่อโจมตีศัตรูทุกๆ 30 นัดนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 5 วินาที และทุกๆ 15 วินาทีนั้นนะครับจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีทั้งหมดได้อีกด้วย และถ้าเกิดโจมตีในระหว่าง full burst อยู่นั้นนะครับจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองได้อีกนะ 26%ส่วน skill burst นะครับจะเปลี่ยนอาวุธที่ใช้ โดยปืนที่ใช้อยู่เนี่ยถ้าเกิดชาร์จเต็มนะครับจะสร้างความเสียหายสูงสุดอยู่ที่ 1,000% เลยนะ แถมกระสุนนั้นนะครับยังเป็นเจาะเกราะอีกต่างหาก ตัวที่ 5 Volume ธาตุลม ปืน SMG Type 1และนี่ก็คือตัวอวยของฉันเองนะครับ ส่วนตัวคือชอบมาก ลด skill cooldown burst และเพิ่ม damage critical โอกาส critical ให้กับทีมเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ และถ้าเกิดนางสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้อีกด้วย 12%ถือว่าเป็นตัว buff ที่โหดมากๆเลยนะครับ ตัวที่ 6 อาเรียธาตุน้ำ ปืน minigun Type 2ตัวนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีอยู่นะครับ แต่ไม่ได้มองนางเลยนะ แนะนำว่าถ้าใครมีนะครับ ลองนำนางมาลงทีมดูนะฮะเผื่อทีมของนายเนี่ยจะโหดขึ้น เมื่อเปิดใช้งาน Full Burst นะครับ จะทำให้ทีมเราทั้งหมดสร้างความเสียหายแบบ critical เพิ่มขึ้น 26%และเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายนะครับโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้ทีมเราทั้งหมดเพิ่มอัตรา critical อีก 7%นะครับ ส่วน skill burst สามารถสร้างโล่ให้กับทีมเราได้อีกนะครับ และยังทำให้ตัวเองเพิ่มอัตราการโจมตีเข้าไปอีกด้วยนะ 30%ตัวที่ 7 เอพิเนลธาตุลม ปืน SMG Type 3เมื่อกระสุนนัดสุดท้ายโดนศัตรูนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical damage critical ให้กับตัวเองได้ และถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้อีกนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง โดยสามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยกัน ส่วน skill burst นะครับ จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 457%ตัวที่ 8 โนเวลธาตุเหล็กปืน SMG Type 2ตัวนี้ถือว่า skill ถี่มากนะครับ ทุกๆ 10 วินาที จะโจมตีศัตรู 3 ตัวที่มีพลังป้องกันสูงที่สุด โดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 52%และลดพลังป้องกันศัตรูได้อีกนะครับ ส่วน skill burst นะครับ cooldown ก็อยู่ที่ 20 วินาทีเองนะ จะโจมตีศัตรูตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ โดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 330%และทุกๆ ครั้งที่ยิงไป 100 นัดนะครับ จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองได้อีกนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยตายยากยิ่งขึ้น และพลังป้องกันเนี่ยสามารถซ้อนทับได้ด้วยนะ สูงสุด 5 ครั้งด้วยกัน ตัวที่ 9 ดอลลาร์ธาตุลม ปืนไรเฟิล Type 2ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ skill ค่อนข้างถี่มากๆเลยนะ ทุกๆ 10 วินาทีจะทำให้ทีมของเราเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 16%และเมื่อเข้าสู่ full burst นะครับจะทำให้ทีมของเราเนี่ยลด cooldown skill burst เพิ่มพลังโจมตีอัตรา critical damage critical เพิ่มขึ้นให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ skill burst cooldown แค่ 20 วินาทีเองนะ จะโจมตีศัตรูตัวที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดนะครับ โดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 34%เลยทีเดียว ตัวที่ 10 ลุดมิลล่าธาตุน้ำปืน SMG Type 1เมื่อกระสุนนัดสุดท้ายโดนศัตรูนะครับจะลดพลังป้องกัน ลดพลังโจมตีได้ด้วยนะครับและเมื่อเข้าสู่ full burst นะครับจะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยโดนยั่วยุเป็นระยะเวลา 15 วินาทีถือว่านานเลยทีเดียวเนาะและทำให้ตัวของนางนะครับลดความเสียหายได้ด้วย 57%ก็คือเป็นตัวแทงให้กับทีมนั่นแหละฮะส่วน skill burst cooldown แค่ 20 วินาทีเองนะครับจะโจมตีศัตรู 10 ตัวตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดโดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 163%และถ้าเกิดนางมีเลือดมากกว่า 50% นะครับจะทำให้ทีมของเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันเข้าไปอีก 12%เป็นระยะเวลา 10 วินาทีด้วยกัน ตัวที่ 11 ครับ ตัวนี้ตอนที่ฉันไลฟ์เนี่ยมีคนถามมากันเยอะมากนะครับว่าตัวนี้นะมันดีหรือเปล่า มันใช้งานได้ป่ะเนี่ยพี่ ก็คือจูเลียนั่นเองนะครับส่วนตัวขอเรียกว่าไอ้จูเลียก็แล้วกัน อย่าผวนนะชื่อของนางมันจะดูไม่ดีไปเลยทีเดียวธาตุเหล็กปืนไรเฟิล type 3ทุกๆ 20 วินาทีนะครับจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองนะ 26%และเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายโดนศัตรูนะครับจะเพิ่มความเสียหาย critical เข้าไปอีก 24%สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 5 ครั้ง และจะคงอยู่นะครับเป็นระยะเวลา 15 วินาทีอีกด้วย ส่วน skill burst นะครับจะโจมตีศัตรู 5 ตัวตัวที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดโดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 544%เอาเป็นว่าใครที่ขาด damage นะครับลองนำตัวนี้ไปใช้งานดูนะ เพิ่มอัตรา cri ได้ damage cri ได้ด้วยนะครับแจ่มเลยไอ้จูเลียตัวที่ 12 แม็กเวลธาตุเหล็กปืนไรเฟิล type 3เมื่อเข้าสู่ full burst นะครับจะทำให้ทีมเรา 2 ตัวตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด เพิ่มความเร็วในการชาร์จ และเพิ่มพลังโจมตี ถ้าเกิดมีศัตรูมากกว่า 5 ตัวนะครับจะทำให้ตัวของนางเนี่ยเพิ่มอัตรา critical damage critical ได้ด้วยนะครับ skill burst จะเปลี่ยนอาวุธที่ใช้นะครับและ damage เนี่ยแรงมากนะ 813%กระสุนเจาะเกราะอีกด้วย ตัวที่ 13 ไมเดนธาตุไฟฟ้า ปืนลูกซอง type 3เมื่อถูกโจมตี 20 ครั้งนะครับจะทำให้ตัวของนางเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 26%และทุกๆ 30 วินาทีนะครับสามารถดึงดูดศัตรูทั้งหมดได้ด้วยเป็นระยะเวลา 10 วินาที และทำให้ตัวของนางนะครับเพิ่มความเสียหาย critical เข้าไปอีก 152%ส่วน skill burst นะครับจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับโดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 457%ตัวที่ 14 บริดธาตุน้ำปืนไรเฟิล type 3หลังจากที่ยิงศัตรูไปแล้ว 30 นัดนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 15%และทุกๆ 10 วินาทีนะครับจะโจมตีศัตรูตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดโดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 200% skill burst โจมตีศัตรูตัวที่มีพลังป้องกันสูงที่สุด โดยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 1,237% เลยนะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะและถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นเลือดเยอะด้วยนะครับก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีก 1,237%อีกเช่นเดียวกัน ถ้าเราได้อ่าน skill แล้วเนี่ยมันเหมาะกับการตีบอสมากๆเลยนะครับ damage ถือว่าแรงจัดเลยนะ และตัวสุดท้ายครับมิแรนดาธาตุไฟปืน SMG type 1เมื่อยิงไปแล้ว 30 นัดนะครับจะทำให้ทีมของเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มอัตราการโจมตี 5 5.37% และเมื่อเริ่มใช้งาน Full Burst นะครับจะทำให้ทีมของเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มความเสียหาย critical ได้ด้วยนะครับ 32% skill Burst cooldown เพียง 20 วินาทีเท่านั้น จะทำให้ทีมของเราตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด 1 คนนะครับเพิ่มพลังโจมตีและความเสียหาย critical ขึ้นไปอีกนะครับถือว่าเป็นตัว buff ที่โหดมากๆอีกตัวหนึ่งนะฮะและนี่ก็คือ skill ตัวละครใน tier SS และ S ทั้งหมดเลยนะครับใครที่มีตัวพวกนี้อยู่ก็ลองปั้นและเอาลงทีมดูนะฮะสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้ว่า tierlist มันเป็นแค่ไกด์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของเกมนี้เลยนะก็คือการจัดทีมนั่นเองนะครับเวลาลงด่านเนี่ยนายก็ต้องดูให้ดีนะว่าในด่านนั้นน่ะศัตรูแพ้ธาตุอะไรอยู่ระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลมีมากน้อยแค่ไหนและควรจะเอาตัวละครที่มีประเภทปืนอะไรลงไปบ้างและเกมนี้ skill play ค่อนข้างสำคัญมากๆและใครที่ใช้ตัวพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะว่านายใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหมาะสมกับ rank SS กับ S หรือเปล่านะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ